เมื่อ ห้านาฬิกาเช้าวันนี้ราคาน้ำมันขายปลีกของบ้านเราทางบริษัทปตท.และก็บางจากก็ได้ประกาศปรับราคา เบนซินกับแก๊สโซฮอล์นี่ปรับขึ้น หกสิบ สตางค์นะครับน้ำมันดีเซลก็ปรับขึ้น สี่สิบ สตางค์ ส่วน อี แปดสิบห้า ซึ่งก็ยังมีผู้ใช้กันน้อยนะครับปรับขึ้น สามสิบ สตางค์ ทำให้ตอนนี้ราคาน้ำมันดีเซลก็ สามสิบเอ็ด บาทกว่าแล้วนะครับแล้วก็น้ำมันเบนซิน เก้าสิบเอ็ด นี่ก็แตะ สี่สิบ บาทเข้าไปแล้วกำลังจะ สี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ไม่ต้องพูดถึงน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะ ห้าสิบ บาท อันนี้เป็นเรื่องของราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องนะครับเป็นผลพวงมาจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ก็ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันขณะนี้น้ำมันสำคัญของโลกที่เป็นตัวชี้วัดระดับราคานะครับก็คือน้ำมันของเบรนท์ตลาดลอนดอนนั้นก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ มีโอกาสที่จะปรับสูงขึ้นไปกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญด้วยนะครับคุณประเสริฐบุญสัมพันธ์ บอกว่าถ้าเกิดมีการปิดช่องแคบฮอร์มุสโดยอิหร่านหรือว่าฝ่ายใดก็แล้วแต่จะทำให้ราคาน้ำมันอาจจะทะยานขึ้นไปถึง สองร้อย เหรียญต่อบาร์เรลก็เป็นไปได้ซึ่งน่ากลัวมาก ในขณะที่น้ำมันของสหรัฐนะครับน้ำมันในตลาดไนเม็กซ์หรือว่าตลาดนิวยอร์กเมอร์เคนไทล์เอ็กซ์เชนจ์นะฮะที่เขาเรียกว่าเป็นน้ำมัน West Texas Intermediate ดับเบิลยู ที ไอ นั้นตอนนี้ก็ เข้าไปถึง หนึ่งร้อยห้า เหรียญต่อบาร์เรล ซึ่งก็ส่งผลให้ ทั้งน้ำมันที่สหรัฐน้ำมันเบรนท์ที่ลอนดอนนั้นก็กดดันให้ราคาน้ำมันที่ดูไบที่ตลาดสิงคโปร์เองก็ปรับขึ้นตอนนี้ก็ร้อยกว่าเหรียญเช่นกันของเราเองนั้นก็คงจะยึดโยงอยู่กับราคาที่สิงคโปร์เพราะฉะนั้นการปรับราคาก็คงจะเป็นการปรับตามราคาตลาดที่สิงคโปร์ที่ปรับสูงขึ้นเช่นกัน มีแนวโน้มว่าตอนนี้บรรดาบริษัทน้ำมันของบ้านเราคงจะต้องมีการปรับประมาณการตัวเลขราคาเฉลี่ยของน้ำมันในปีนี้ใหม่นะครับเพราะว่าตัวเลขเดิมนั้นปรับกันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย เหรียญตอนนี้ต้องประเมินประมาณการการกันใหม่ละว่าน่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยขึ้นอาจจะถึงหนึ่งร้อยสิบห้าเหรียญอันนี้เป็นราคาเฉลี่ยที่จะต้องมีการคำนวณกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ชัดว่าแนวโน้มของราคานั้นปรับขึ้นแน่นอนถามว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นเช่นนี้ ก็จะมีปัจจัยทั้งด้านอุปทานและอุปสงค์นะครับ อุปทานนั้นก็มีปัจจัยมาจากสถานการณ์สงครามก็ต้องเรียนว่าอย่างนั้นแหละครับระหว่างอิหร่านกับบรรดาชาติตะวันตกนะครับหลังจากที่บรรดาชาติตะวันตกเองประกาศคว่ำบาตรอิหร่าน ไม่ซื้อน้ำมันนะครับอิหร่านตอบโต้โดยการประกาศงดขายน้ำมัน นะ อี ยู นี่ประกาศที่จะไม่ซื้อน้ำมัน อิหร่านให้ไปมีผลวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนะครับอิหร่านประกาศทันทีเลยว่าถ้าฉะนั้นงดขายเลยนะโดยเฉพาะอังกฤษกับฝรั่งเศส ซึ่งก็เขาบอกว่าเป็นประเทศที่ซื้อน้ำมันจากอิหร่านน้อยนะครับแต่เท่ากับเป็นการเตือนบรรดาชาติที่ซื้อน้ำมันจากอิหร่านมากอาทิเช่นอิตาลีกรีซนะว่าถ้ามีท่าทีที่รุนแรงต่ออิหร่านอิหร่านก็จะตอบโต้ชนิดตาต่อตาฟันต่อฟัน แล้วก็ขณะเดียวกันตอนนี้ก็ห่วงใยกันนะครับว่ามาตรการคว่ำบาตร อันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้น จะตอบโต้กันแล้วก็มีผลทางจิตวิทยาทำให้ราคาน้ำมันขยับขึ้นไปแล้วถ้าเกิดเป็นจริงขึ้นมาเกิดมีสงครามถล่มอิหร่านกันจริงทำให้บริเวณช่องแคบฮอร์มุสนะครับซึ่งเป็นช่องที่บรรดาเรือน้ำมันจะต้องลำเลียงน้ำมันออกสู่ตลาดต่างๆของโลกโดยเฉพาะทางฝั่งเอเชียถูกปิดลงอันนี้จะมีผลต่อ supply ของราคาน้ำมันหรือว่าอุปทานของน้ำมันนะครับก็จะดันให้ราคาสูงขึ้นไปอีกนะสองร้อยเหรียญอย่างที่คุณประเสริฐบุญสัมพันธ์นั้นอาจจะได้เห็นกันก็เป็นไปได้นะครับนอกจากอุปทานหรือว่าด้าน supply แล้วด้านอุปสงค์ก็มีปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจจีนที่ร้อนแรงนั้นก็ถือว่าทำให้มีการบริโภคน้ำมันค่อนข้างมากอันนี้ก็เป็นตัวที่ดึงให้ราคาขยับขึ้นไปเศรษฐกิจจีนจริงๆพยายามที่จะ ทำให้ชะลอลงนะครับเพราะจีนเห็นว่าเศรษฐกิจตัวเองร้อนแรงเกินไปเดี๋ยวจะเกิดฟองสบู่ขึ้นได้แต่ว่าการที่จีนพยายามจะดึงเบรกมือชะลอเศรษฐกิจตัวเองตลอดช่วงเมื่อปีที่ผ่านมานั้นทำให้เศรษฐกิจจีนเริ่มเห็นสัญญาณชัดเจนที่จะ หดตัวลงนะครับเพราะฉะนั้นจีนตอนนี้ก็ต้องเริ่มหันมากระตุ้นเศรษฐกิจใหม่นะเริ่มที่จะผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่าพูดง่ายๆก็อนุญาตให้แบงก์ปล่อยเงินกู้ให้กับบรรดาบริษัทห้างร้านต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็จะมีผลทำให้เศรษฐกิจของจีนเนี่ยจะกลับขึ้นมา กระเตื้องขึ้นมาเติบโตขึ้นมาอีกความต้องการใช้พลังงานหรือน้ำมันเนี่ยก็จะกลับเป็นตัวที่จะต้องเพิ่มเติมขึ้นอีกอย่างแน่นอนนะครับก็จะเป็นตัวทั้งที่ทำให้ปัญหาอุปสงค์ก็เกิดขึ้นนะโดยเฉพาะผู้บริโภครายใหญ่ที่บริโภคน้ำมัน อาอาจจะเรียกได้ว่าเกือบจะเกือบจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกก็ว่าได้นะครับอย่างจีน หรือว่าเกาหลีใต้หรือว่าญี่ปุ่นก็ตามนะครับและขณะเดียวกันเรื่องซับไพรม์เรื่องกรณีอิหร่านนี่ก็จะเป็นตัวที่ จะมีผลกดดันราคาด้วยเช่นกันแน่นอนครับทั้งหลายทั้งปวงเรื่องของการเก็งกำไรเพราะว่าเงินที่ท่วมโลกอยู่ในขณะนี้ไม่รู้จะไปลงทุนเพื่อก่อเกิดผลกำไรอย่างไรการลงทุนปั่นราคา โดยเฉพาะสินค้าโภคภัณฑ์อย่างน้ำมันนั้นหรือว่าทองคำก็เป็นโอกาสของบรรดานักเก็งกำไรทั้งหลายเพราะฉะนั้นราคาที่กำลังทะยานขึ้นอยู่ในขณะนี้แน่นอนครับมีการเก็งกำไรของบรรดานักเก็งกำไรทั้งหลายอย่างแน่นอนแต่ว่าเราไม่รู้จะทำยังไงครับเราคงจะทำได้อย่างเดียวก็คือจะต้องประหยัดกันแล้วครับแล้วก็จะมีมาตรการที่ประหยัดกันอย่างไรเป็นรูปธรรมนั้นนี่คือโจทย์สำคัญที่เราจะต้องรีบหาให้เจอครับนี่ก็คือเรื่องที่สองที่วันนี้เรามาถอดสลักกันนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงที่สามครับมาดูเรื่องของพรกสองฉบับพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะชี้ขาดแล้วครับ
รายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม